สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TDempeo กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมการเปลี่ยนอุปกรณ์ช่วงล่างของรถผมเองนะครับ ที่อู่ ivtecgaragebyty ครับ อู่นี้จะตั้งอยู่ตรงข้ามกับสวนสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ ใครชอบหรือใครต้องการจะเปลี่ยนก็ตามไปได้นะครับ วันนี้ผมเอารถเข้ามาเปลี่ยนอยู่ 3 อุปกรณ์ครับ ซึ่งก็คือผ้าเบรกคู่หน้า ลูกหมากกันโคลงหน้านะครับ แล้วก็กรองอากาศครับ เนื่องจากว่ากรองอากาศผมเนี่ยน่าจะตันไปเมื่อ 20,000 กิโลที่แล้วนะครับ เพราะว่าวิ่งจนหมดระยะการใช้งานเลย ผมจำได้ไม่ผิดนะว่ากรองอากาศจะใช้งานได้ประมาณ 100,000 โล ตอนนี้ผมใช้ไปประมาณ 140,000 โลละ ก็หักลบกันน่าจะเกินมาประมาณ 20,000 โลนะครับ ช่างก็จะยกรถขึ้นฮอยนะครับ แล้วก็เช็คดูครับว่าที่ต้องเปลี่ยนเนี่ยอาการมันหนักขนาดไหน ของที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นของที่จะใส่เข้าไปทั้งหมดนะครับลำดับแรกนะครับ ช่างก็จะเริ่มที่เปลี่ยนผ้าเบรกก่อนครับ อันดับแรกคือการถอดล้อนะครับ การทำงานของช่างแต่ละคนนะครับ ของแต่ละอู่เขาจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนก็มีสไตล์ของตัวเอง หรือว่ามีแบบของตัวเองนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนพี่เขาจะฉีดสเปรย์ให้มันถอดง่ายๆครับ แล้วก็อันดับแรกนะครับ คือมาเริ่มถอดตัวผ้าเบรกก่อนครับ เปิดปั๊มเบรก แล้วก็เหมือนเขาจะใช้อุปกรณ์สำหรับถ่างปั๊มเบรกอะผมเรียกไม่ถูกไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไรนะ ถ้าใครรู้เนี่ยบอกผมหน่อยนะครับว่าตัวนี้คืออะไร เดี๋ยวยังไงผมไปเจอข้อมูลที่แท้จริงและที่ถูกต้องนะผมจะเอามาบอกอีกทีหนึ่งว่าเจ้าตัวเนี้ยคืออะไรครับ พี่เขาก็จะหมุนเหมือนกับว่าทำให้ตัวปั๊มเบรกมันกางออกเพื่อใส่ผ้าเบรกเข้าไปได้ง่ายๆครับ นี่ครับสำหรับผ้าเบรกที่ใช้เปลี่ยนวันนี้นะครับ คือผ้าเบรกของ Nexter นะครับ รุ่น MU Spec ครับ ตัวผมเคยใช้ MU Spec มาก่อนหน้านี้แล้ว ตั้งแต่ประมาณใช้รถปีแรกๆเลยนะ แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงเห่อรถอะใช้ทุกวันจนผ้าเบรกหมด ผมก็กลับไปใช้ผ้าเบรกเดิมนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น U Spec อีกทีก็ตอนนี้แหละครับ หลังจากที่เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ช่างก็จะทำการถอดเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงหน้านะครับ ดูสภาพครับ มันออดออดแอดแอดแล้วล่ะ มันคือเอียงไปเอียงมาแล้วอ่ะ ก็คือลูกหมากกันโคลงนะตอนนี้ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เวลาขับรถมันจะมีอาการแบบลงหลุมจะดังกึกกึกหรือแบบขึ้นลูกระนาดหรือหลังเต่าหรือกระแทกพื้นหลุมแรงๆอะไรเงี้ยมันจะดังกึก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 อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ารถใครมีปัญหาได้ยินเสียงกึกกึกนะครับ สันนิษฐานให้ก่อนเลยว่าอาจจะเป็นที่ลูกหมากกันโคลงนะครับสำหรับลูกหมากกันโคลงของชุดที่ผมใส่วันนี้นะครับ จะเป็นของแบรนด์ตอง5หรือมั้ง ซึ่งมันจะต่างจากลูกหมากกันโคลงเดิมของโรงงานหน่อยหนึ่งก็คือลูกหมากที่ใส่เข้าไปใหม่เนี่ย จะทำให้วงเลี้ยวชิดขึ้นนะครับ ซึ่งผมไม่ได้มีปัญหาทางช่างก็แจ้งผมแล้วว่ามันจะทำให้วงเลี้ยวแคบลง แล้วก็เลี้ยวกระชับขึ้นโอเคไหม ผมว่าโอเคครับ ผมชอบเลยแบบนี้ ทีนี้ที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนผ้าเบรกของฝั่งซ้ายนะครับ และก่อนที่ช่างจะประกอบปั๊มเบรกและผ้าเบรกเข้าไปนะครับ ก็จะเอาชิ้นส่วนเนี่ยออกมาทาจาระบีทุกชิ้นเลย เพื่อทำให้มันอยู่นานใช้ได้นาน หล่อลื่นให้มันใช้ได้นานๆนะสำหรับใครที่สงสัยว่าลูกหมากกันโคลงเนี่ยมันยึดจุดไหน ลูกหมากกันโคลงเนี่ยมันเขาจะยึดระหว่างโช้คตัวโช้คของรถกับมันเรียกว่าอะไรนะกันโคลงล่างครับ เพื่อไม่ให้มันสั่นหรือก็ตามคำของเขานะกันโคลงกันโคลงเคลงอันนั้นคือที่ผมเข้าใจนะสภาพของด้านซ้ายนะครับ มันไม่ต่างอะไรจากด้านขวาเลยครับ คือเนี่ยครับจาระบีคือหมดเกลี้ยง แล้วก็เวลาขับไปเรื่อยๆมันก็จะแบบบิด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 แบบนั้นน่ะ ตอนที่ผมยังไม่เห็นว่าสภาพมันเป็นยังไง ผมก็ไม่ค่อยกลัว แต่ผมเปลี่ยนแล้วเห็นว่าสภาพมันเป็นแบบนี้ ผมก็โอ้ดีใจมากเลยที่ได้เข้าไปเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้คือลูกหมากชุดใหม่นะครับ สวยงามเลย มีอย่างเดียวที่ดำตรงเนี้ย ก็คือมันสวยสุดแล้วที่ผมเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับสำหรับตรงนี้ก็คือผ้าเบรกที่ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นเพลทสีแดงแบบนี้เลย ตรงนี้คือการทำความสะอาดจานเบรกหลังติดตั้งผ้าเบรกและเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงครับ ที่เห็นน้ำไหลออกมาสีเข้มๆหน่อยนะครับ ก็แปลว่ารถผมไม่ได้ทำการล้างระบบเบรกมา น่าจะหลายปีแล้วนะครับ ถ้าจำความได้ก็น่าจะประมาณ 60,000 กิโลเมตรที่แล้วครับ ส่วนผมเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้เบรกเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่ได้ขับเร็ว แล้วก็ไม่ได้เข้าเมืองบ่อยด้วย ผมจะใช้ออกต่างจังหวัดตลอด ทีนี้ผมจะแนะนำว่าทุกท่านที่ใช้รถเป็นประจำนะครับ อย่าละเลยการทำความสะอาดชุดเบรกนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าละเลยเนี่ย อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ในอนาคตนะครับ ผมอยากแนะนำให้ทุกท่านเอารถเข้าไปเช็คระบบเบรกและระบบช่วงล่างนะครับ เพื่อสร้างความปลอดภัยในชีวิตในอนาคตครับผม ส่วนตรงนี้คือการขันน็อตใส่ล้อ เขาก็จะใช้มือเนี่ยใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใช้ปืนยิงทีหลัง หลังจากที่ใช้ปืนยิงเสร็จเนี่ยเขาก็ใช้มือขันเพื่อให้มันแน่นครับ ซึ่งบางอู่ที่ผมเคยหลงไปทำมา เขาจะใช้ปืนยิงอย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้ใช้มือขันให้แน่น มันก็จะมีอาการว่าใช้ไปเรื่อยๆน็อตล้อมันจะคลายครับ ส่วนตรงนี้คือกรองอากาศครับ ซึ่งกรองเดิมผมขออนุญาตไม่ถ่ายนะครับ เพราะว่ามันเละเทะและสกปรกมากครับ นี่แหละครับคือการใช้มือขันปอนให้แน่น ถ้าใช้มือขันแน่นก็ไม่ต้องห่วงอะไรครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ช่างก็จะพาผมออกไป test ระบบเบรกแล้วก็ test เสียงของลูกหมากกันโคลงครับว่ามันปกติหรือยัง ตอนที่ผมนั่งมานะครับ เสียงของลูกหมากกันโคลงที่มันมีเสียงก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะเข้ามาเปลี่ยนมันหายไปละ มันไม่มีเสียงกึกกึกแล้วก็พวงมาลัยก็ตรงครับ ไม่มีเอียง เอาผมจะบอกว่าตอนแรกผมนึกว่ารถผมเนี่ย ไม่ได้ตั้งศูนย์ แล้วพวงมาลัยมันกินซ้ายครับ จับตรงยังไงมันก็กินซ้ายตลอดเลย ผมก็คิดว่ามันคงไม่เป็นไรมั้ง มันคงเป็นปกติของรถ แต่พอหลังจากที่เนี่ยทำช่วงล่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว รถผมไม่กินซ้ายอีกเลยครับ คือตรงอย่างเดียวเลย พวงมาลัยตรงก็คือตรง ไม่กินซ้ายไม่กินขวา ส่วนรอบการเลี้ยวผมพอใจและประทับใจมากครับพี่ ผมชอบมาก ผมบอกเลย แล้วก็มาถึงการเช็คหรือ test ระบบเบรกนะครับ โดยจะ test 3 รอบ รอบแรกจะเหยียบเบรกที่ 30% รอบที่ 2 50% แล้วก็รอบที่ 3 80% ครับ ซึ่งช่างเนี่ยเตือนผมมาว่าใส่เบรกใหม่หรือเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่แรกๆอย่ากดเต็มที่นะ คือผมเคยกดมาแล้วครับ ครั้งแรกที่ผมเปลี่ยนเบรกกับจานเบรกเป็นตัวที่มีรูระบายอากาศเนี่ย ผมกดมันหน้าอู่เขาเลย แบบกึกสนิทเลย แล้วตัวผมก็ติดพวงมาลัยเลยครับ คือเบรกสนิทจริงๆซึ่งการ test รถในครั้งนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องทำเพิ่มเติมนะตอนนี้นะครับ ซึ่งแปลว่าทุกอย่างเนี่ยปกติหมดแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้จะขอบคุณพี่ยังไงนะครับ แต่ขอบคุณมากๆครับที่ช่วยทำช่วยซ่อมรถให้ผมตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ครับพี่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากไปอู่นี้ผมจะทิ้งลิงก์และ location ไว้ให้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ